สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ หวยรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็นชุดสรุปนะครับ ที่จะสรุปให้ก่อนหวยออก พร้อมด้วยแนวทางเลขฝันนะครับ ชุดสรุปแอดจะสรุปจากชุด 24 ประตูนะครับ ที่แอดลงคลิปให้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับ แนวทางชุด 24 ประตูที่ลงให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวทางชุดสรุปจะมีตัวไหนบ้างนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุดสรุปนะครับแอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ 058 นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลังหลัก 0 หลัก 5 หลัก 8 ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นของหลักศูนย์นะครับ ตัวเด่นของหลักศูนย์ก็จะมีตัวเด่นของหลักศูนย์ก็จะมี 04 06 07 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นของหลัก 5 นะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวเด่นหลัก 5 ก็จะมี 50 51 52 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเด่นของหลัก 8 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับผ่อนคลายอารมณ์ แนวทางหวยรัฐบาลไทยชุดสรุปนะครับ จะมี 9 ชุดนะครับ 9 ตัวก็จะมี 04 06 07 50 51 52 80 85 86 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ต่อไปก็จะเป็นแนวทางเลขฝันนะครับ แนวทางเลขฝัน แอดจะดูจากตัวเลขนำโชคจากหนังสือฝันพยากรณ์นะครับ แนวทางเลขฝันแอดฝันเห็นฟุตบอลนะครับ ได้เล่นฟุตบอลนะครับ ตัวเลขเสี่ยงโชคก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน แนวทางเลขฝันก็จะมี 05 06 506 508 509 นะครับ ฝันเห็นฟุตบอลนะครับ ที่เล่นฟุตบอลนะครับ หนังสือฝันพยากรณ์นะครับ ที่แอดใช้ดูแนวทางความฝันตัวเลขเสี่ยงโชคนะครับ นะครับ ฝันเห็นฟุตบอลหรือได้เตะฟุตบอลนะครับ เลขเสี่ยงโชคก็จะมี 05 06 506 508 509 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตาม สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็สามารถตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล ขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ